แม่คะ
ครับเด็กว่าไงครับ
มีคอมเมนต์ถามค่ะ
คอมเมนต์อะไรครับ จัดมาเลยครับ
กะเพราไก่บวกไข่ดาว
กะเพราไก่บวกไข่ดาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออเวลาเราจะสั่งใช่ป่ะ เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับคำว่ากะเพราไก่ ภาษาอังกฤษให้ใช้คำว่า stir fried chicken with basil
Stir fry chicken with basil.
อ่า basil แปลว่าแบบใบกะเพรา stir fry คือไก่ผัดนั่นเอง ถ้าเราจะบอกว่าแบบกินกับข้าวใช่ป่ะเสิร์ฟกับข้าวแล้วก็ไข่ดาวเนี่ย ก็ให้ใช้ประโยคเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ Stir fried chicken with basil served with steamed rice and fried egg คือมันจะยาวมากๆครับผม ก็คือมันเป็นการอธิบายเมนูนี้ว่ามีอะไรบ้างส่วนผสม ก็คือฝรั่งจะเข้าใจแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้แบบสุภาพให้เติมคำว่า Can I have stir fried chicken with basil served with steamed rice and fried egg please อ่าก็จะได้กะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจานเขียนหรือยังครับ
โอเค
ยาวๆนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นการอธิบายเพื่อให้แบบชาวต่างชาติเข้าใจนั่นเองครับผม Q&A ครับผม เพื่อนๆชอบไหมครับกะเพราไก่ไข่ดาว ถ้าชอบ comment down below and talk to you guys later เด็กชอบไหมกะเพราไก่
ชอบ
โอเค ไปกินกะเพราไก่หิวแล้ว I'm so hungry right now. Stir fried chicken with basil served with steamed rice and fried egg.